สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนุชจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเย็บกุ้นกระเป๋าด้านในค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าเป้นะคะ เราจะทำการเนาชิ้นงานนะคะ โดยรอบให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เราจะใช้ ผ้ากุ้นนะคะ ผ้าเป็นผืนนะคะ เราตัดเฉลียงนะคะ เวลาตัดเฉลียงแล้วมันจะสามารถยืดได้อย่างนี้ค่ะ ยืดหยุ่นได้ พับปลายตรงนี้เข้านะคะ
I miss you baby.
และนำมาวาง ในลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเย็บกุ้นโดยรอบเลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะพาเพื่อนๆเย็บดูนะคะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you baby. Yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah.
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเย็บอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ นุชเย็บทั้งสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความที่เราเนาชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกุ้นเนี่ยค่ะ เราก็จับเย็บได้เลยนะคะ
수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พับผ้าลงลักษณะนี้นะคะ ชั้นหนึ่ง แล้วก็พับม้วนเข้าไปค่ะ
기억나지 않게, 기억나지 않게.
จากนั้นนะคะทำการสอยเนาในส่วนของเก็บรายละเอียดตรงนี้ค่ะ สอยเก็บเลยนะคะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게
สอยชิ้นนี้นะคะ ที่เป็นชิ้นกุ้น ติดกับตรงซับในตรงช่วงขอบนะคะ
시간이
ไม่ต้องสอยทะลุลงไปจนออกมาด้านนอกนะคะ ระวังดีๆ
옷을 또 보고 있어.
สอยให้ถึงชั้นตรงที่เป็นใยด้วยก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้ทะลุออกมาด้านนอกแล้วกันนะคะ
I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. Yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah, yeah. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이 우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의
ตรงช่วงสุดท้ายนะคะ ตรงรอยต่อนุชจะทำผ้าในการไขว้กันไว้นะคะ เย็บทับเลยกันขึ้นมา ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายนะคะ ก็พับเก็บเข้าไปค่ะ
I can't control. I miss you, baby. 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I'm really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Say I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah,
ต่อไปนะคะ เย็บอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะ นุชเย็บทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงรอยตรงนี้
수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않
เมื่อเราใส่ชิ้นงานตัวด้านในเก็บกุ้นเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวนุชจะให้ดูว่าเวลาเราสอยด้านในแล้ว
잊었다 생각했는
เปิดออกมาด้านนอก
추억이
จะเป็นยังไงบ้าง
떠올린 거야. Say I'm really fine. I can't control.
ตรงช่วงขอบนะคะ จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราสอยแต่ด้านในค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในทำคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.